สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็ จะถามอะไรก็ถามมาเลยนะคะย่าหนิง
อ้าว โอ้ยก็ถามว่าป้าคำใส
อ้าว อ้าวอ้าว
ทำ YouTube มานี่กี่เดือนแล้ว
ก็ราวๆ ก็ปีนี้แหละเนาะ
เออ
ปีนี้แหละทำเดือนอะไรเนาะ
ได้กี่เดือนแล้วพินได้หรือยัง
พินน่ะยังไม่ได้ตั้งแต่เดือนเขาบอกว่าได้พินแล้วนะเขาจะส่งพินมาให้แต่ว่า ก็นานแล้วค่ะ
อ๋อเขาว่าจะส่งมาให้อยู่เนาะ
เออก็รัชนีขอไปอีกก็ รอบสองก็เดือนอะไรนะเดือนกรกฎาบอกเดือนกรกฎา
อ๋ออ๋อ
ขอไปอีกค่ะ
อ๋อแสดงว่ามันได้กี่เดือนแล้วจำไม่ได้เลยบ่
เพราะว่า จำไม่ได้มันสามเดือนแล้ว
ได้ถึงสองสามเดือนเลยเหรอ
สามเดือนแล้วเนาะพ่อมัน
อ๋อ
สามเดือนแล้วเพราะว่าเราก็ไปเร็วอยู่ค่ะเพราะว่ามีคนดันให้วันนั้นก็
อืม อืมอืม อืม
คือ
สุด
แอดเนาะ
เออ
อะไรนะ
เด็กเด้อบ่ เด็กเด้อ
เด็กเดอร์แล้วก็แอดแอดน้อย
เออ
แอดน้อยแล้วก็สายบุญแล้วก็พี่อ๋อ
อ๋อ อืม
แล้วก็ อดิศรสกลนคร
อืม
เยอะแยะค่ะแล้วก็มีพ่อมาต่อยด้วยที่มาดันกันอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม อืมยอดวิวตอนนี้
ก็วันเดียว
ตอนนี้ยอดยอดคนติดตามยอด sub ได้เท่าไหร่แล้วได้หมื่นหมื่นกว่ากว่าเนาะหมื่นเท่าไหร่เนาะ
หมื่นหนึ่งพันหกร้อยกว่ากว่า
โอ
จ้า
้
นี่ละหมื่นหกพันนี่ละ
หมื่นหนึ่งพันหกร้อยกว่ากว่าแล้วเหลือ
แล้ว
จ้า
แล้วก็ป้าคำใสก็รอพินอยู่เดี๋ยวนี้ได้
อืม
ได้เหรียญก็คือ
ไม่ไม่ต้องพูด
เหรอ
เออพูดไม่ได้เออ
อืมแล้วก็
แล้วเออแล้วทีนี้อ่าป้า
มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า
ให้ป้าคำใสสู้สู้บ่
ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
<laughs> เอ้าให้สู้สู้ทำไปต่อ
ให้ให้ป้าคำใส บอกว่าเขาว่าอย่างนี้นะคอมเมนต์มาเมื่อคืนนี้
อ่า
ป้าคำใสก็โมโหอยู่แต่ว่าคิดไปคิดมาก็โมโหทำไม
อ้าว อืม
บอกว่า อันพูดพูดคนไม่คนไม่ดู คนดูน้อย
อื
เออคนดูไม่เยอะเพราะว่าป้าคำใสนะพูดไม่เพราะ
ม อืม อืม
ไม่เหมือนแม่ผู้ใหญ่แล้วก็ไม่เหมือนย่าอาชิ
อื
ให้เลิกทำ
ม
YouTube
โอ
ป้าคำใสเลย้บอกว่า เอ๊ะ ให้เลือกทำไมเพราะว่าน้อยป้าคำใสก็พอใจอยู่นะคะ เออถึงจะมีสองคนสามคนป้าคำใสก็มีความสุข
อ๋อ คนที่รักเราก็มี
จ้ะคนที่เกลียดเรา
อ่า ก็มี
ก็มีมีแต่ว่าคอมเมนต์มาเนี่ยป้าคำใสบอกว่าคิดอยู่ในใจว่าทำไมไปเดือดร้อนกับป้าคำใส คนดูเยอะไม่เยอะก็มันของป้าคำใสเพราะว่าโทรศัพท์ป้าคำใสก็หาเงินซื้อเอง
ใช่
เออ
เออ
ตั้ง YouTube ก็รัชนีเป็นคนตั้งให้ไม่ใช่คนชื่อ
เออ
สุมาริน ทองสิริไซไม่ใช่คนนี้นะคะ คนนี้แหละที่คอมเมนต์มา
อู้ มุกรถชับคือป้าใส่จะบ่เฮ้ยมันคือมีเป็นแท้ ไปกดตายเพราะกระสุนกระติ
ก็
ป้าเขาเคิงเขาหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่า เดี๋ยวจะให้ใหม่ให้เป็นพิเศษเลยนะคะคุณหลานใจเย็นๆ
อืม อ่า
ก็ป้าคำใสก็บอกแล้วว่า ถ้าใครไม่ชอบป้าคำใสก็อย่าดูค่ะ
อ่า
ขอร้องนะคะ ไม่ต้องดู ไม่ต้องเข้ามาช่องช่องป้าคำใสเลยค่ะ
อ่า
คือว่าเห็นคนใดดี เห็นคนใดสวย เห็นคนไหนที่ว่า
อ่า
คุณชื่นชอบคนนั้น คุณก็ไปอยู่ช่องเขาเลยค่ะเพราะว่าป้าคำใสไม่ให้เดือดร้อน
จ้า
ถึงแม้จะน้อยหรือว่าคนเดียวสองคนเหมือนเหมือนของบุญถิ่นนี่ก็เราก็เชียร์นะคะ
จ้า
บุญถิ่นกกอก แม่บุญถิ่นกกอกนะคะเนาะ
ถินไม่ได้ไม่ได้มีแม่เอกค่ะ
อืม
บุญบุญถิ่น
แม่บุญถินเฉยๆกกอก
แม่บุญถิ่นเฉยๆนะคะ ก็ฝากช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ ลงไลฟ์เท่าไหร่ก็สองคนสองคนนี่ก็สงสารหลานอยู่ค่ะ เพราะว่ากลัวผีหลอกเนาะป้าคำใสนี่ก็ยังคิดน้อยใจอยู่ว่า ตอนนั้นก็ได้
ผีหลอกก็ดีกว่าคนหลอก
เออ
ตอนนั้นอ่ะสองคนสามคนมาดูป้าคำใสก็บอกว่า เอ้ยเรานี่ เหมือนไปดูของเขาเราเราก็น้อยใจนะคะ
ท้อมากอืม
เป็นห้าร้อยหกร้อยหกแปดร้อยพันพันห้าสามพันสี่พันโอ้โห ก็เลยคิดอยาก จะทำขึ้นมาค่ะ ก็เลยให้เขาดัน ดันก็วันเดียวก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ดีใจหลงดีใจ ตัวเองว่า โอ้ โลกนี้ก็คือคนจะรู้จัก ป้าคำใสกกอกแล้ว คงจะไม่เหงาเนาะคิดอย่างนั้นนะ ก็อยู่เคียงข้างลุงพลอยู่ตลอดนะคะ ก็ไม่ได้ว่า พูดนู่นพูดนี่หรอก ป้าคำใสก็อยู่ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆลุงพล แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะมี เอฟ ซี ของลุงพล ป้าคำใสก็ดีใจ แต่ว่า เมื่อคืนนี้มาอ่านคอมเมนต์ก็ เขาใช้ภาษาอังกฤษป้าคำใสอ่านไม่ได้หรอกค่ะ ให้คนอื่นอ่านให้ เขาว่าสุมาริน นามสกุลทองสิริไซนะคะ ก็เดือดร้อนอะไร คุณ ขอร้องเถอะ ถ้าคุณไม่ชอบฉัน
เอาไปลูกพื้น
ถ้าไม่ชอบป้าคำใสก็ไปที่อื่นเลยค่ะ ไม่ต้องเข้ามา
เต้ได้แน่มันเฮเหรอ
เม้นอย่างงุ้นอย่างนี้นะคะ ป้าคำใสก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เอ็ดใหม่เอ็ดใหม่
ป้าคำใสก็ไม่ดีไม่ได้ดีใจนะคะ ถ้าคุณเข้ามาแล้ว คุณพูดอย่างนี้ เชิญออกไปเลยค่ะ ถ้ามิฉะนั้นถ้าคุณจะมาเม้มอย่างงุ้นอย่างนี้ก็ชื่อคุณจะอยู่ใต้รองเท้าป้าคำใสนะคะ
อืม
จมนะคะ
อืม
ดิฉันว่าไม่ได้เงาะได้เงยค่ะ เพราะว่าชื่อชื่อของคุณน่ะจะอยู่ในรองเท้าป้าคำใสตลอดเลยค่ะ ถ้าคนไหนที่มีบุญคุณน่ะป้าคำใสจดจำไว้เลยค่ะ แล้วก็เขาก็ให้กำลังใจป้า ป้าก็ให้กำลังใจเขา แล้วก็คิดถึงเขา ถ้าคุณพูดอย่างนี้ฉันก็เบื่อค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณเบื่อฉันนะคะ ฉันถ้าขึ้นตาชั่งนี่ฉันหนักกว่าเลยล่ะค่ะ ก็ขอร้องนะคะ อย่าคอมเมนต์ คนอื่นก็คุณก็อย่าคอมเมนต์ ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็ไม่ต้องไปดูเขาเลยค่ะ คือป้าคำใสนี่ สามีนี่ก็
เดี๋ยวก็บอกไว้ยาก
โลกนี้ โลกนี้น่ะ ฉันว่าพระเอกในใจป้าคำใสก็คือ
บอกไว้แหละ
พ่อฟื้นนะคะ คุณคนที่คุณจันยาเรียกว่า
เออคนที่อยู่ในโรง
คนประชาชนนะคะ
อืม
คนที่อยู่ในโรง
คือคนไหนจะเรียกเรียกได้หมดไปได้หมดนะคะ
อืมอืมอืม
คนนี้เหนื่อยเท่าไหร่
อืม
เหมือนกับว่าถ้าเขาสลบอยู่นะมีคนมาเรียกว่าช่วยหน่อยนะลุงฟื้นเขาจะคืนมาเลยค่ะ คนนี้ก็ชื่อเขาก็ฟื้นนะคะ ไม่เคยสลบค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เขาตั้งฉายาให้ว่าคนประชาชนนะคะ เดี๋ยวนี้นะก็ขอร้องแล้วค่ะ ถ้าใครไม่พอใจใครก็อย่าไปคอมเมนต์ของเขา เหมือนป้าคำใสเนี่ยถ้าป้าคำใสเกลียดคนนั้น ป้าคำใสจะคิดเสียว่าโอ้คนนี้น่ะไม่มีความหมายกับเราหรอก เราไม่ต้องดูเขา เราก็เฉย ถ้าเวลาวันใดวันหนึ่งเราถูกใจเข้ามา
อืม
เราก็พูดกับเขาได้
ถึงเขาจะมาพูดให้เราเราก็ไม่ท้อใช่ไหม
อืมไม่ท้อค่ะ
เราจะสู้ต่อไป
ไม่ท้อ
เราจะทำต่อไป
ถึงแม้จะมีคนเดียวฉันก็จะคุย เออ เธอตอนเย็นนะ ฉันจะลงไลฟ์เพราะว่าเรามีสองคนเนาะ อายเขา
จ้า
แล้วก็ดึกๆก็เราก็เปิดไลฟ์ได้นะคะแต่ตอนนี้เราก็คิดว่า
จ้า
เออ เราก็ยังมีคนเข้าใจเรา ถึงแม้ว่าเราจะสวแล้วก็ยังมีคนมีคนคิดถึงเราอยู่ เราก็มีกำลังใจค่ะ
จ้า
ไม่ท้อ ถึงแม้ว่าเขาจะด่ามา ป้าคำใสก็จะด่ากลับ ป้าคำใสจะไม่
จ้า
นอกจากว่าอะไรนะ
อ้าว
ช่อง YouTube นะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ้าวเขา
คุณ ไอ เอ หรือ เอ ไอ
ไม่รู้สิ <laughs> เออ
เออ นั่นแหละ เออ เอไอ
อ้าว
น่ะ ถ้าเขาเขาจะตักเตือนเราเนาะอันนั้นเราต้องเชื่อฟัง
จ้า ค่ะ
เหมือนคุณสุ
คือว่า อ่ะ
อะไรนะ สุมาลินนี่ สุมาลินนี่ก็
นี่ก็คือการอืม
ถ้าถ้า เดาก็เดานะให้ป้าคำใสเดาน่ะ ความรู้เขาเหมือนกับว่าเขาว่าหางอึ่งนี่มันมันสั้นเกินเนาะ
อ่า
อันนี้มันยาวอยู่ค่ะ ความรู้เขาเท่ากับหางหมาค่ะ คนนี้น่ะ
อ่า ค่ะ
อืมดูแล้วล่ะ เดาแล้ว เพราะว่าป้าคำใสเดาไม่ผิดนะคะ
<chuckles> จะได้เออแล้วก็ถึงจะแม้ถึงแม้ว่าจะโดนว่ายังไงยังไงป้าคำใสก็จะสู้ป้าคำใสจะเป็นกำลังอยู่กับลุงพลเสมอใช่ไหมจ๊ะป้าคำใส
ไม่ยุบค่ะไม่ยุบ จ้าอยู่อยู่กับลุงพลเสมอจ้า
ค่ะเป็น YouTube อ่าเป็น YouTube อ่าอาวุโส YouTube ไอ
จ้า ก็อยู่อย่างนี้แหละ
แก่อยู่กับลุงพลนี้เนาะค่ะจ้ะโอเค
จ้า ถ้าไปไม่ได้วันไหน ถ้าหน้ามืดตอนไหนก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไลฟ์ตอนนั้นค่ะ
จ้ะทำไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวก็วันนั้นก็สำเร็จ
ทำไปเรื่อยๆใครอยากดูก็ดูใครไม่อยาก่ดูก็
ใช ใช่
ไม่ต้องดูค่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้บังคับนะคะอิสระเสรีค่ะ
ใช่จ้ะ จ้า จ้านั้นจะเป็นเออ
ก็
YouTube เป็น YouTube อยู่ข้างลุงพลเสมอเนาะคะ
จ้า จะไม่เปลี่ยนแปลง
จ้า
เพราะว่าป้าคำใสน่ะ
จ้า
คนจะว่า โอ้ ให้เงินเท่านั้นเท่านี้ ป้าคำใสไม่อยากได้ดอกเงินฟรี ถ้าเขาบอกว่า โอ้ยสงสารเจ้านี่ค่อยช่วยช่วยเหลือเจ้านะ เหมือนร้านนี่ก็ คนที่ช่วยเหลือเราน่ะ พ่อที่ว่าปูพื้นให้เราน่ะสามแผ่นน่ะ คุณอะไรนะ
จ้า
คุณ
อ่านสิบนาทีกว่าแล้ว
ชื่อชื่อเขาน่ะ
งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เราจำได้ค่ะ คนไหนช่วย คนไหนไม่ช่วยเราจำได้นะคะก็ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ